อยู่นี่แหละ สวดสวดสวดโอ้ยหลังที่สองพี่น้อง ปืดเต็มเต็มเลย มีพุ่นนะ โอ้ดินสวดสวดเลย หลังที่สองครับผม เหยื่อสูตรน้ำปลาร้าครับผม เออ มีบ่ อุ้ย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 สวดสวดปืดพี่น้อง ปืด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  มีเต็มเลย ปาแต่ว่าอยู่นี่เอ๊ะเป็นกุ้งฝอยกุ้งน้อยพี่น้อง พูดนะ โอ้แจมแจมอยู่หม่องตื่น พูดนะพี่น้องหลังเดียว อี ชวบ สวัสดียามเช้าครับผม ไม่ยามกุ้งพี่น้องยามกุ้งอีกแล้วไม้เก่าจากคลิปที่แล้วแหละครับผม แต่ว่ามือนี้ดักกลางคืนครับผมดักไว้กลางคืนทั้งหมดแปดหลังคือเก่าเนาะ คลิปที่แล้วดักกลางวันครับผมแปดหลังอู้หมานอยู่ครับผมมือนี้ดักกลางคืนไปลุ้นน้ำกันว่าสีหมานบ่ไปลุยครับ อ่านี่แหละครับผม หมายของเรา หมายน้อยๆบอน้อยๆเนี่ยแต่ว่า มือนี้เน้นฟังพุ่นครับผม เน้นฟังพุ่น ลองเบิ่งครับผมและก็มีสองหลังพูนอยู่ตื้นๆพุ่น โอเคปะ ไปลุ้นกันสดๆก่อนครับผมฟังพุ่น มาหลังแรกครับหลังแรก สวดบ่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  อ่าได้อยู่ครับได้อยู่ อ่าครับผม กุ้งงามๆครับกุ้งงามๆอ่าโอเคครับผมหลังแรกครับ ไปลุ้นหลังที่สองครับ หลังที่สอง อยู่นี่แหละ สวดสวดสวดโอ้ยหลังที่สองพี่น้อง ปืดเต็มเต็มเลย ไม่พุ่นนะ โอ้ดินสวดสวดเลย หลังที่สองครับผม เหยื่อสูตรน้ำปลาร้าครับผม เออจังซี่เนี่ยโอเคครับผม อ่าหลังที่สองครับ ไปลุ้นต่อลุ้นต่อ หลังที่สาม เบิ่งดูมองตื่นๆเป็นยังไง สวดบ่สวดบ่ดิ้นดิ้นดิ้นหลังที่สามอู้พี่น้อง ปืด ปืดอีกแล้วปืดอีกแล้วไอ้ธันวา โอเค อ่า หลังที่สามครับผม ไปเก็บเก็บเก็บ มาหลังที่สี่ครับผม เน้นดักเลิกครับผมมือนี่ ฟังเลิก หลังที่สี่สวดบ่ สวดสวดอีกแล้วสวดอีกแล้วสวดอีกแล้ว หลังที่สี่อืมได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยปานนี้หน่อยก็หลายพี่น้อง หลังที่สี่ครับผม อืมโอเคเลย หลังที่สี่ อ่า ขอเก็บก่อนครับผม น้ำลึกน้ำลึก โอ้โห หลังที่ห้าครับผมเต็มเต็มเลย ได้หอยปังพร้อมหน่วยหนึ่ง โอ้ โอเคโอเค หลังที่ห้าครับผม เดี๋ยวเหลืออีกหลังหนึ่งอยู่มุม หลังที่หกครับผม แจมแจม โอเคเหลืออีกสองหลังครับ มีบ่ อุ้ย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 สวดสุดปืดพี่น้อง ปืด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  มีเต็มเลย ป้าแต่ว่าอยู่นี่เอ๊ะเป็นกุ้งฝอยกุ้งน้อยพี่น้อง พูดนะ เน่ะ โอ้ <laughs> เต็มเต็ม เต็มเต็มพี่น้อง เอออยากให้เบิ้งสดสดเด้พูดนะ อืม ขึ้น โอเค โอ้แจมแจมอยู่หม่องตื่น พูดนะพี่น้องหลังเดียว อี อ่ะโอเคเหลืออีกหลังนึงครับผม มามา เหลือลุ้นอีกหนึ่งหลังครับผม โอ้ยขี้ตมลม หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย โอ้ดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ปลากระเดิดปลากระเดิด <laughs> โอ้ยทั้งปลากระเดิดทั้งกุ้งพี่น้อง โอเคโอเค กุ้งเต็มเลย อุ้ยพูดนะ พูดนะ มันเป็นหน่อยด้วยพี่น้อง พูดนะสวดสวดสวดอุ้ย มีมันนะ กุ้งฝอยกุ้งน้อยครับมองนี่ โอเคไปเทเบิ่งผลงานครับผม ผลงานครับผมดักกุ้งแปดหลังเหยื่อสูตรน้ำปลาร้า โอ้ยโอเคอยู่โอเคอยู่ สองหลังนี่สองหลังนี่เต็มเต็ม อ่าเทเบิ่งกุ้งงามๆครับผม อุ้ยโอเค งามงาม เป็นกุ้งน้อยกุ้งฝอยครับผมบ่แม่นกุ้งใหญ่แต่ว่าขนาดนี้กำลังก้อยพอดีเลยบ่แท่งปาก <laughs> โอเคครับผม ดักแค่แปดหลังครับผม เพราะว่า มุ้ง ขาดเบิดหายเบิดเหลือเท่านี้แหละ <laughs> บ่มีเงินซื้อ โอเค คลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ครับผม คลิปหน้าสิหาความหมันมาให้เบิ่งแน่นอนครับผม ช่องธันวามาลุย มีแต่คลิปหมันๆครับผม